เพื่อนเพื่อนสวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนมาทานข้าวมันไก่ด้วยกัน ก่อนที่จะทานข้าวมันไก่นะเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวหามีดก่อน เพื่อนเพื่อนก่อนที่จะทานข้าวนะ จะต้องทานตัวนี้ แกะอันนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยเนาะ ต้องทานตัวนี้ก่อนค่ะ เขาส่งมาเมื่อวานเย็นแล้วเที่ยวนี้ส่งช้า คือชีวิตประจำวันนะ แต่ถ้าทานตัวนี้ไม่อ้วนไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ง่วงอีกตัวหนึ่งนะจะง่วงค่ะ แกะยากแกะเย็น ต้องทานตัวนี้ค่ะ เที่ยวนี้ก็สั่งมาช้าตั้งกี่วันสัก4 วันค่ะ ตั้ง4 วัน อ่ะฮะอันนี้ชื่อแม่ติ๊ก อันนี้ชื่อแม่ติ๊กสั่งน้องคนนี้เขาประจำค่ะกับคนอื่นนะในบริษัทนี้นะ หมอคนไทยแหละเป็นคนวิจัยตัวนี้ค่ะหมอคนไทยเป็นคนวิจัยตัวนี้ค่ะเพราะเอิญว่าแม่ติ๊กมาลองทานตัวนี้ดูนะโอมันทานดีค่ะก็เลย แต่แพงหน่อยค่ะ แพงหน่อยก็ โอ้ อากาศเย็นมากๆอากาศเปลี่ยนก็พูดไม่ออกค่ะ แต่ถ้าเย็นแอร์ไม่เป็นไรค่ะแต่ถ้าเย็นอากาศนะ โอ้ จะได้ทานไหมเนี่ย แกะยากแกะเย็นจริง ทานได้แค่ มันมีแค่90 เม็ดเองค่ะ90 เม็ด90 เม็ดก็ทานเวลาละ6 เม็ด แน่นจริงๆ โอ้6 ลดเขาน่าจะลดด้วยแต่ก่อนนะเม็ดจะใหญ่กว่านี้เม็ดจะใหญ่ อ๋อเดี๋ยวจะต้องเล่าให้ตาแกฟังแหละ เดี๋ยวจะให้แกดูแหละแต่ก่อนนะ ใหญ่กว่านี้ค่ะ ใหญ่ยาวกว่านี้นี่นะจริงๆนะสังเกตการ ก็ยังโทรไปถามน้องเขาเลยว่า โทรถามหมอเขาหน่อยสิเขาลด ตัวไหนตัวหนึ่งไหม มันไม่ดีเหมือนเก่า ใหม่ๆนี่ดีมากเลยดีมากเลยค่ะจนอ้ายก็เลยโทรไปคุยกับน้องเขานะว่าให้ถาม หมอให้หน่อยสิว่า เขาลดตัวไหนตัวหนึ่งหรือเปล่าตัวยากันเล็กกว่าเก่า เดี๋ยวเที่ยวนี้จะบอกน้องเขาจะโทร เล่าให้น้องเขาฟังแหละว่าตัวยาก็ เล็กลงกว่าเก่าแล้วก็แต่ก่อนนะ เวลา เรากินนะเรารู้สึกว่า3 วันก็รู้สึกว่าดีนี่เป็นอาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์นะก็ถามน้องเขาเลยว่าเขาลดตัวไหนตัวหนึ่งแน่ๆเลยยาไม่ต้องบอกว่าไม่ลด ถ้าลดมันก็ไม่ดีนะเพราะว่ามันไม่ใช่ถูกแพงมาก แม่ติ๊กไม่ใช่ว่าจะอยากทานนะ ไม่เคยอยากทานเลยเพราะว่ามันแพง ก่อนค่ะ เมื่อเช้าไปตลาดมา ยาวอีกทำคลิป <laughs> ยาวก็ไม่เป็นไรหรอกนะเพื่อนๆ <laughs> ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่เจ้านี้อร่อยเม็ดข้าวไม่แตก แกะได้กินที่ไหนเนี่ย โอ้ หนังยางมัดผมก็ไว้อย่างนี้แหละ เพราะอากาศร้อนๆถ้าอากาศเย็นก็ปล่อยผมถ้าร้อนก็ มัดผม น้ำซุปมาเพื่อนๆจ้าที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศ ไปกว่าจะมานะ เพื่อนบ้านไหนไลฟ์สดแล้วมั้งเนี่ยยังไม่ได้เข้าหาเลย เวลาไปแล้วก็ <laughs> ไปเจอเพื่อนๆที่สวนหย่อมก็โม้อยู่โม้กับเขา เขาก็บอกว่า อย่างนี้นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่เห็นมาเดินเลย ไม่มาแล้ว ไม่มีเวลา ไปก็ไม่มีเน็ตด้วย ถ้ามีเน็ตก็จะไปนะ ถ้ามีเน็ตก็จะไป แต่นี้ไม่มีเน็ตนะไปไหนไม่ได้ ไปเราก็ไม่ได้เข้าบ้านเพื่อน น้องพลอยนะก็ทานข้าวมันไก่ที่ซองหอค่ะ เราหาเดียวก็ไม่หมดนะ เยอะเยอะนะ ห่อหนึ่งเพื่อนๆ เมื่อเช้าก็กะว่าจะไลฟ์สด เพื่อนๆขณะนี้ เวลา 9 โมงค่ะ วันอาทิตย์ ปกติไม่เคยทาน 9 โมงนะ ก็ประมาณ 11 โมงค่ะ แต่ว่าพอดี ขาดตัวนี้ ขาดตัวนี้หลายวันแล้วค่ะ ขาดตัวนี้หลายวันแล้วเขาเพิ่ง มาส่งเมื่อวานเองค่ะ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อวานตอนเย็นเองค่ะ ปกติเขาจะส่งจากศูนย์ในกรุงเทพมาให้ แต่นี้เขาส่งมาจากหาดใหญ่ค่ะ น้องเขาก็โทรมาบอกว่า เขาสั่งจากศูนย์หาดใหญ่นะ มาให้ยายชาหน่อย ก็บอกน้องเขาว่าไม่เป็นไร ทีนี้ก็เลยเราไม่ได้ทานตัวนั้นนะ มาจะ2 อาทิตย์แล้วค่ะ ก็เลยโอ้ทานข้าวเช้าก่อน ก็เลยไปซื้อ ข้าวมันไก่มาค่ะ เมื่อเช้าตื่นมาก็กะว่าจะไลฟ์สดนั่นแหละ จะไลฟ์สดบอกเพื่อนๆด้วยว่า โทรศัพท์ เข้าบ้านเพื่อนไม่ค่อยติดค่ะ ยาวแล้วมั่งเพื่อนๆ อีกคำหนึ่งเนาะ ก็ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆก็มีแต่ชีวิตของตัวเองแหละ เดี๋ยวต่อไปก็เริ่มทำคลิปเกี่ยวกับตัดผ้าเย็บผ้าแล้วทีนี้เพื่อนๆ <laughs> พอนี้อยากให้เพื่อน นั่งดีๆ นั่งดีๆไปเพื่อนๆก่อน คืนให้หมดก่อน เพื่อนๆเจ้าขาเพื่อนๆเจ้าขากราบสวัสดีค่ะ แม่ติ๊กขอจบคลิปแค่นี้นะคะเจอกันไลฟ์หน้า รับชมคลิปให้แม่ติ๊กด้วยนะเจ้าค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทั้งหลายที่อยู่ในประเทศและต่างประเทศโชคดีมีความสุข รวยๆกันทุกๆท่านนะคะบ๊ายบาย แบตเหลืออยู่3 ขีด